สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เราเข้ามาสวนเพื่อจะ มาทดลองอะไรบางอย่างครับนี่ครับ ผมได้ซื้อโดรนมาครับ นี่เป็นโดรนแบบธรรมดาครับไม่ได้ ไม่ใช้ระบบ ไม่ได้ใช้ระบบ GPS ไม่ได้ใช้นะครับ ราคาเขาก็ขาย ทางบริษัทขายให้ผมก็ประมาณ 988 บาทครับ รวม ค่าส่งอีก50 บาท ก็พันเศษๆนิดหน่อยครับ นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับผมจะมาลอง ครั้งแรกนะครับมาลองครั้งแรกไม่เคยใช้เลยครับ ลองเล่นตอนอายุมาก <laughs> เปล่าครับอยากรู้ครับเพราะตอนเด็กๆสมัยเราเป็นเด็กๆเราไม่มีครับตอนนี้เราก็ชดเชยนะครับ มาดูกันครับ นี่ครับ คู่มือเขาส่งมาทาง ไว้เรียกอะไร Facebook ผมก็ไปจ้าง เด็กๆเขาทำให้ครับ อาจเป็นซีล็อกแบบนี้มาครับ <laughs> ไปตอนเช้าจะเอาแผ่นเดียวก็ <laughs> ส่งสารร้านเขาครับ ก็เอา5 ใบครับ5 ใบก็ตกอยู่ใบละ5 บาทครับ <laughs> บอกว่าจ่ายไป30 บาทไม่ต้องทอน <laughs> สงสารเขาครับ ทำแผ่นเดียวไม่ได้ครับงั้นเราเก็บไว้ก็เผื่อมันชำรุดครับเราก็ใช้ได้ครับนี่เป็นภาษาไทยนะครับ พอดีถ้าอยู่ในโทรศัพท์เราอ่านยากครับถ้าแบบนี้เราจะอ่านง่ายครับเขาก็บอกให้เราจูนยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองกดออโต้ไปเลยนะครับกดออโต้ครับให้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูกันครับ ผมยังจะไม่ติดกล้องครับเพราะว่ากลัวเขาตกครับ คงจะถ่ายทำแถวนี้แล้วครับที่ไม่มีบ่อน้ำกลัวเพราะว่าไปทางนู้น บ่อน้ำเยอะกลัวจะไปลงในบ่อน้ำ ผมคงจะลำบากแน่ครับ เอาเรามาสาธิตกันดูครับ เอาก้มลงหน่อย อ้าว ขอทำยังไงก็อ่านตามนี้แหละครับเดี๋ยวเราก็จูนไปก่อนครับ เอามาดูกันครับ เอาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ เปิดนะครับเปิดเครื่องนะครับ เสร็จแล้วก็วางไว้ เสร็จแล้วก็มาเปิดเจ้าตัวนี้ครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้ เขาบอกว่า on off ด้านนี้ครับแสงไฟเข้าแล้วครับ แสงไฟเข้าเราจะลองดูนะครับว่า เขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็ทำตาม คู่มือเขาครับเอาวางให้นี่หน่อย เอา ตรงนู้นนะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เรา คงไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นระบบธรรมดาครับถ้าระบบ GPS เขาจะให้หมุนกล้องกลับกล้องครับแต่เราจะลองแบบ กด auto ครับเขาบอก auto จุดนี้ครับ auto เนาะ auto เลยเนาะ เอาอึ๊บ auto มีไหม ขึ้นไหม เดี๋ยวครับผมว่า จากตัวนี้ลองดูครับเดี๋ยวกันนะ ถ้าเราไม่ติดกล้องเราไม่ติดมือถือเป็นยังไงบ้างเอาจะขึ้นไหม ของโยกนะครับเขาบอกว่าไง ล็อกระดับจากตรงนี้กดมาขวาจูนมาครับสตาร์ท auto เอ้า ยังไม่ขึ้นครับ กดดู อาจจะขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวครับผมอ่านดูก่อนครับท่านผู้ชมอ่านกับผมครับ เราไม่ หรือจะให้เราทำแบบไหนเราไม่ติดกล้องทำยังไงครับเนี่ย ดูครับดูครับ เราโยกมาแล้วครับด้านหลังแล้วครับ ลองดูครับ ออโต้ขึ้นไหม แถวนี้ไม่มีขึ้นอินเทอร์เน็ตนะครับว่าจะใช้ได้ไหม อ้าว ปรับทิศทางปลดล็อก ปุ่มขวามือ auto auto ไม่ทำงานครับ ไม่ทำงานครับ auto หรือว่าเราจะเอานะครับเดี๋ยวผมลอง เอาโทรศัพท์ ขึ้นดูครับ ความจริงว่าน่าจะเล่นได้นะครับไม่ใช้โทรศัพท์น่าจะเล่นได้นะครับ หา Wi-Fi ครับ เปิด Wi-Fi เปิด Wi-Fi แล้ว ขึ้นไหม เดี๋ยวนะครับผมว่ามันน่าจะลองมันน่าจะเล่นได้นะครับ นะครับผมจะ ผลต่อคลิปเองครับทดลองดูก่อนครับ นี่ครับ มาดูผมสาธิตอีกครั้งครับ <laughs> ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ลองกดดูครับ เปลี่ยนฐานใหม่แล้วครับ กด auto ทำงานหรือเปล่า balance ยังไม่ขึ้น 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 <laughs> เล่นยากเหมือนกันครับ มันไม่ได้ง่ายครับ กดไปหมดแล้วครับทุกปุ่มอ่ะ ผมก็อ่านคู่มือแล้วนะครับ เขายังไม่ทำงาน <laughs> เอา เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วครับ เมื่อสักครู่หมดไปประมาณนี่ครับ2 ก้อนครับ โอ้โหร้อนแล้วครับ ร้อนเลย ดูครับ ดูอีกครั้งครับเขาจะขึ้นไหมครับ อ้าวเงียบครับเงียบ เงียบครับเงียบ ไม่ขึ้นครับ ลมไม่ทำงานครับ มาดูกันอีกครั้งครับ หมวกเขาจะขึ้นไหมครับ ออโต้ กดนี้ครับมุมออโต้นี่ครับ ไฮครับ ไม่ทำงานครับ ขึ้นครับขึ้น ออโต้ ล็อกระดับ โยกหน้า มาถอยมาโอ้ยชนชนชนโอ้โห stop ครับ stop stop หยุดหยุดหยุด <laughs> นี่แหละครับกว่าจะได้นะครับ ถ้าไปสอนลูกสอนหลานก็ <laughs> ไม่ไหวครับ ถ้าเราไม่เก่งนี่ไปสอนลูกสอนหลานไม่ได้แล้วครับ เอาใหม่ครับ ขึ้น กดล็อกออโต้ โอ้โหครับ หยุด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 โอ้โห นี่แหละครับเรามาเล่นที่มาฝึกที่ในป่าเนี่ยครับ ถ้าไปฝึกในเมืองเนี่ยกลัวจะไปชนรถเขานะ <laughs> ทำไมครับ ดูครับ เราจะซ้ำสำเร็จไหมครับขึ้นละ ขึ้น ล็อกระดับ โอ้โหล็อกไว้อยู่ครับล็อกไว้อยู่ปิดครับปิดปิดปิด มันไม่ได้ง่ายครับมันไม่ได้ง่าย นะครับ เห็นอย่างนี้มันง่ายๆมันไม่ง่ายครับ ฝึกอีกเยอะครับเราต้องฝึกอีกเยอะ นี่ครับการฝึกนะครับ ที่เขาเราไปเห็นที่เขา สาธิตนะง่ายครับ คือเขาเป็นมาแล้วนะครับแต่เราวันนี้ผมครั้งแรกวันแรกครับยังไม่เป็นครับเอาอีกครั้งนะครับ ขึ้น ล็อกระดับ ล็อกระดับอันนี้ เอาไป แรงก็ไม่ได้ครับนิดหน่อยครับ นิดหน่อยครับ นิดหน่อย ล็อกระดับแล้วครับ นี่ครับล็อกระดับ ให้เขาขึ้นไป ให้เขาขึ้นไป โยกนิดหน่อยครับโยกนิดหน่อย โยกมาโยกมา นี่มันเล่นเหมือนเราสัมผัสนะครับไม่มีใครสอนครับเราต้องมาฝึกกับในมือเนี่ยครับ นี่ครับมันสอนกันไม่ได้ครับมันต้องมาฝึกกันจริงๆนะครับ นะครับ เราก็ต่ำๆครับ สูงประมาณสักเอวเนี่ยครับ เนี่ยครับไปหน้า หน้าหน่อย เราก็มาครับเนี่ยโยกนิดหน่อย นิดหน่อย โยกโยก ไปหน้าหน่อย ไปหน้าหน่อยโยกโยก มันจะไปแล้วครับมันจะไปแล้วครับ นี่ครับเอาโยกมาหน่อย ไปหน้าหน่อย นะครับมันเอาความสัมผัสว่านะครับเอาความสัมผัสของเราว่านะครับ เราก็ค่อยฝึกเอาครับฝึกกับไอ้ตัว control เนี่ยนะครับ หน้าไปหน้าไป หน้าไปมาอีก ไป ถ้าสำหรับคนที่เก่งๆแล้วเขาก็ control ได้ดีครับท่านผู้ชม นี่ครับปลายหน้านี่ครับ ก็อยู่แถวๆนี้แล้วครับเราก็อยู่ใกล้ๆครับอย่าไปไกลครับ ไปไกลเดี๋ยวเราไปตกน้ำครับ เพราะมันมีบ่อน้ำอยู่ครับ นี่ครับ นี่เราโยกแบบนี้ครับตัวนี้ครับสำคัญนะครับนี่ โยกไป เขาก็อยู่ในระดับนี้ครับถ้าเขาจะไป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 เขาจะไปจะไปก็โยกมาโยกมาโยกมา โยกโยก โยกโยกหน้าโยกหลัง ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยนี่เป็นการฝึก control ให้มันอยู่นิ่งๆครับไม่ต้องบินสูงครับ เราต้องบินต่ำๆแบบนี้แล้วครับ ถ้าบินต่ำๆแบบนี้เรา control ได้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้ผมสำรองแบตเตอรี่มา3ก้อนนะครับก้อนนี้ก็เป็นก้อนที่3แล้วครับ เขาก็จะทำงานประมาณสัก ก้อนละประมาณ6 นาทีนะครับท่านผู้ชม ผมว่านะผมดูนะครับ แค่นี้ก็ถือว่า โอเคนะครับเอามาช่องนี้ครับมาช่องทางนี้ ใกล้ๆหน่อยเอา มันมีต้นไม้ครับนี่ครับ control แบบนี้แล้วครับให้มันอยู่นิ่งๆแถวๆนี้แล้วครับ มา มา มามาเข้ามาหาเราเข้ามาหาเรา โยกโยกเข้ามาหาเราครับ นี่ครับมาหาเราหาเราครับ ระดับความสูงก็ประมาณสักเอวนะครับไปไป ไปก่อนไปหน้าก่อน ไปไปหน้า ไปหน้านิดหน่อยครับนิดหน่อย ไปหน้าหน่อย ไปหน้าหน่อยไปหน้าหน่อย control เบาๆครับเบาๆตอนนี้เรายังไม่นิ่งอยู่ครับยังไม่นิ่งไปหน้าเอาไปหน้าไปหน้าไปหน้าไปไปไปประมาณหยุด หยุดมาให้มาใน control มามา มา มา มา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 เอาไปหน้าไปหน้าไปหน้าเอาช่องต้นไม้แล้วครับถือเอาช่องต้นไม้เหมือนเราขับรถนะครับให้มันอยู่ในระดับนี้แล้วครับ เอาไปหน้าเลยไปหน้าเลยไปหน้าเลย เอาปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ มันจะเข้าเหรอโยกหน่อยโยกหน่อย เอาไปหน้าหน่อยไปหน้าหน่อยประมาณสัก10 เมตรเอาพอหยุด โยกหน่อยมันจะเข้าไปทางเหมือนเราขับรถให้อยู่ในช่องต้นไม้เอา ไปหน้าหน่อยไปหน้าหน่อยไปหน้าหน่อย ตามความรู้สึกเราครับตรงนี้ครับ ไปหน่อย ไปหน้าไปหน้าไปหน้าเอาไปเลยไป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 20 เมตรพอถอยถอยมา ถอยมา ถอยมา ถอยมาเราจะลงครับเราจะลง เราจะลงถอยมา ถอยมา stop ลงแล้วครับ ตอนนี้เราก็ฝึกไป <laughs> สำเร็จไปประมาณสัก 50% ครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่ เครื่องเขาจะร้อนนะครับเพราะแบตเตอรี่หมดไป3ก้อนแล้วครับ คลิปนี้ก็คงจะเอาเท่านี้นะครับวันหลังเราชาร์จแบตเตอรี่เราก็ มาฝึกซ้อมกันใหม่นะครับวันนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กินเวลาไปประมาณ15นาทีนะถือว่า ก้อนละ7นาที <laughs> ประมาณนั้น คลิปนี้ก็คงจะ ล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชม บางครั้งเราอ่านนะครับ ก็ถือว่า พอเป็นแนวทางนะครับแต่ทำจริงๆแล้วเจ้าตัวนี้ครับมีความสำคัญนะครับ เจ้าปุ่มตัวนี้ครับ ทำจริงๆเจ้าปุ่มตัวนี้ครับปุ่มด้านซ้ายมือมีความสำคัญครับให้ control ตัวนี้ครับไอ้เจ้าตัวนี้มันก็กดขึ้น เท่านั้นเองนะครับ จนเจ้าเหตุว่าจะให้มันขึ้นมันก็ต้องกด2อันนะครับลองดูอีกครั้งนะครับ ลองดูว่า อาจจะสตาร์ทขึ้นครั้งแรกว่าทำยังไงนะครับลองดูนะครับ สตาร์ทคือครั้งแรกนะครับยังไม่ให้ขึ้นนะครับ มันจะล้มนะครับนี่ครับ ล้มไม่ได้ครับต้อง stop กด stop กดตัวนี้แช่นะครับ มันจะมีคู่มือนะครับมีคู่มือของเราแล้วก็ ถ่ายออกมาครับเป็นแผ่นอย่างนี้ครับ เรามาดูกัน เอาลองเอาอีกครั้งสตาร์ทเอาสตาร์ท ตั้งให้ดีๆครับตั้งให้ดีๆลองเอาสตาร์ทลองสตาร์ท สตาร์ทนะครับ เราขึ้นเลยครับ auto เลยขึ้นเลย ขึ้นไปล็อกระดับ ล็อกระดับแบบนี้ แบบนี้เขาก็อยู่นิ่งนะครับเขาอยู่นิ่งเหมือนกันนะครับนี่ครับ อยู่นิ่งเหมือนกันตอนนี้เครื่องเขาเย็นแล้วครับ ยกมาหน่อย ไปหน้าหน่อย ไปหน้าหน่อย หน้าหน่อยมันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ขึ้นนะมาหน่อย เอาไปหน่อย เนี่ยมันเล่นอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมเราก็ control เจ้าตัวนี้นะครับ นี่ข้างนี้นะครับ ไอตัวขวามือผมว่าไม่จำเป็นเลยนะครับตัวนี้มันล็อกความสูงเท่านั้นเอง เนี่ยครับเอามา เอาลงครับลงเลย คลิปนี้ก็คงขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมแบตเตอรี่มือถืออ่อนแล้ว เหลือเล็กน้อย <laughs> test ทดสอบเสียงครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาสวนครับ เราก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนครับโดรนครับ ว่า แถวโดรนแถวนี้นะครับมันไม่มี ขึ้นอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเราจะใช้ Wi-Fi ของ โดรนนี้ได้ไหมครับ แถวนี้นะครับนี่เป็นป่าเป็นเขา test เสียงว่าเสียงเข้าหรือเปล่า